คือว่าจะมาดูว่า พื้นที่ ในสภาพพื้นที่ของทั้งจันทร์และตราดที่กองทัพเรือแล้วผิดชอบมันเป็นยังไง นะครับมีสภาพความเป็น ปัจจุบันอย่างไรนะครับเพื่อเมื่อมีการ จัดทำแผนการใช้กำลังที่อาจจะต้องมีการเกิดขึ้นอีกครั้งก็จะได้ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
พัทยา พุทธ ยกอก อึบ เรียบ อาวุธ
ไม่อยากให้มีต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับก็ พวกเรา ต้องขอบคุณในความเสียสละของพวกเรานะครับ ที่พวกเรามาอยู่กันตั้งแต่สถานการณ์กรุงเทพใช่ไหม ประจำหน่วยเลยประจำฐานเลย
ประจำครับ
โอเคแล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ก็ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายกันไปไหน
ยังครับ
โอเค ก็เราก็มีอยากจะมีนโยบายสับเปลี่ยนนะแต่ก็คงว่ามันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักครู่ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าสับเปลี่ยนเร็วก็คนเข้าพื้นที่ก็จะ ประสบปัญหาความไม่ พร้อมนะครับความไม่รู้จักพื้นที่นะครับก็ ฝากพวกเราทุกคนนะขอบคุณพวกเราทุกคนเลยจริงๆนะครับก็ที่ ได้มา ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของเราแล้วก็ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขามีความ อุ่นใจ สบายใจที่เรา อยู่แนวหน้ายืนเป็นกำแพงให้กับประชาชนนะครับก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ส่วนกลางเอง ผู้บัญชาการอยู่ส่วนกลางเองถ้ามีอะไร ในเรื่องของการสวัสดิการในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ ถ้ามี จะรีบส่งมาให้นะครับเพื่อให้พวกเราสามารถทำงานได้อย่างสบายใจนะครับขอบคุณพวกเราทุกคนอีกครั้งขอบคุณจริงๆ